เราก็ขอไปจำหน่ายด้วย
จ้ะ อันนี้ชาวบ้านก็ มัน ไม่ค่อยลงมาเท่าไหร่หรอกคือมันไม่ค่อยมีคนด้วยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านมีแต่คนไปทำงาน
ใช่ใช่ อืม
เอง
ตรงนี้แน่นอนนะเนี่ยต่อไป
จ้า
เนี่ยถ้าเหมือนสมัยเนี้ยมันแบบ คนเข้ามาเยอะ
จ้าเข้ามาเข้ามา
เขาได้โชคได้อะไรไปมันก็เป็นการสิริบอกในตัว
จ้า เวลาเขาจะทำงานบางทีชาวบ้าน ที่บ้านอื่นเขาก็มาขอพรก็ประสบผลสำเร็จ ขอพรได้
เหมือนว่า ถ้าเข้าในสังกัดในกรมศิลปากรนี้เนาะ เราก็จะมีหน่วยงานเขาดูแลแล้วก็
จ้า
ไปจากวัดไม่ยาก
จ้าอันนี้ทางเมือง
ทางเมืองเขาดูแลนะ
จ้า
เออ
นี่นะท่านผู้ชมสำหรับหลวงพี่เนาะ
ต่อไปตรงนี้ก็อาจจะเขาอาจจะสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมาอีกเนาะ
ท่านใจดีนะท่านผู้ชมวันนี้ท่านมาจากวัดไพพัฒนาเนาะ
จ้าเขาก็จะสร้าง
ท่านก็ให้ของดีกับแอด
พญานาค
ตรงนี้เขา
มินด้วยนะท่านผู้ชม
ได้ข่าวว่าเขายังไม่ตกลงก็ตกลงแล้วแต่
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากนะท่านผู้ชมเนาะ
เขาก็
สำหรับหลวงพี่ที่อยู่วัดไพพัฒนานะท่านผู้ชม
สระนี้สระนี้ผิดตั้งแต่พ.ศ. 2508
สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เราอยู่ที่หน้าปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลข เป็นเลขธูปเสี่ยงทายนะท่านผู้ชมนะวันนี้ก็มีพระมาจากวัด ไพรพัฒนานะท่านผู้ชมท่านมา ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมนั่นเองเนาะ คือพระท่านมาจากวัดไพรพัฒนานะท่านผู้ชมท่านมา เยี่ยมชมปราสาทภูมิโปนที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขที่แอดมินจุดธูปขอพรจากเสด็จพ่อเสด็จแม่ในงวดนี้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูว่างวดนี้เราจะได้ตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขกันอีกครั้งนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็จะ พาท่านผู้ชมเดินเที่ยวกันก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าจะจ่อที่ตัวเลขก็อาจจะนานนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดู ดู ดูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูตัวเลขด้วยกันก่อนเด้อให้กลับ
เนาะ
นี่แหละท่านให้ถูก ท่านมาทำอะไรที่นี่
หลวงพ่อชอบดูของโบราณ
อ๋อ
มาแต่โน้นมาแต่ สีขอ ไปดูปราสาทด้วย
เอาไปดูที่สีขอมาแล้วป่ะ
ไปทำบุญ
แปลว่าไปทั่วเลย
ไปทั่ว
จะขอของดีกับท่านท่านจะให้ไหม
ขอด้วย
<laughs>
<laughs> ให้เลย อยู่ที่ไหน
ผมนะ อยู่นั่นครับอยู่ ทับทัน
โอ้
เดี๋ยวค่อยมาดูตัวเลขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวที่2และตัวที่3นะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูด้วยกันเนาะ ดีตัวท่านรู้จักไปโน่นมานี่ ไปหาดูอันนู้นอันนี้เนาะ
ชอบดูของโบราณ
ไม่รู้จักท่านท่านจะให้ไหม
ขอก็ให้เนี่ย
ท่านผู้ชมจะขอของดีกับหลวงพี่นะท่านผู้ชม เกริ่นให้หน่อยอะ
เดี๋ยวมาก่อน
เกริ่น ศักดิ์สิทธิ์มากนะนี่
จ้ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากขนาดคนนั้นน่ะเขาแค่คิดไม่ดีอ่ะ
อ๋อ
เขายังมีอันเป็นไปเลย
อ๋อ
ศักดิ์สิทธิ์มากๆ
ไม่รู้กี่สมัยแล้วนะ สวยงามเด้อ
ตั้งแต่สมัยโบราณเนาะ
สมัยโบราณ ตั้งแต่พ.ศ.ไหนวะ
ตั้งแต่เราเป็นวุ้นอยู่
อืม อืม
วันนั้นผมมาถ่ายตรงนี้แหละแต่ผมมายืนอยู่คนเดียว
อืม
เหมือนมีคนมองออกจากตัวปราสาทเลยนะ
อืม
แบบความรู้สึกเราอาจจะรู้สึกได้เลยเหมือนมีคนมองออกจากตรงนั้นแหละ
อ๋อ
ผมก็มาจุดธูปนะผมมาขอ
อืม
ทำไมตัวเลขมันตรงกันกับทางโน้นล่ะ เนี่ย
อืม
74เห็นไหม ทางโน้นเราก็เห็น74เนาะ
อ่า ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันกับฝั่งโน้นเลยนะ เดี๋ยวมารอดูตัวที่3ไปด้วยกันนะท่านผู้ชมนะว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ ออกมาแล้วนะท่านผู้ชมตัวแรกเป็นเลข7นะท่านผู้ชมตัวที่2เป็นเลข4เนาะ เดี๋ยวมารอดูตัวที่3ด้วยกันนะครับว่าตัวเลขตัวที่3จะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขทั้ง3ตัวกันเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับในวันนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขทั้ง3ตัวของเรานะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะ ตัวเลขออกมาครบทั้ง3ตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ7 4 6นะครับ7 4 4 7 4 6 6 4 7 6 6 7นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ